สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับพบกับผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็เปิดคลิปมานะครับ ก็อยู่กับของสวยๆ งามๆเนาะ นะครับผมหลายคนที่ติดตามผมทาง Facebook ก็จะเคยเห็นคันนี้ ที่ผมเคยลงเฟซไปแล้วนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเป็น อ่า เอส เจ็ดร้อย นะครับ หรือซีรีส์เจ็ดนั่นแหละนะครับผม แต่ตัวนี้มันเป็นหัวลีบนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหัวขยันนะครับทำไมถึงเรียกหัวขยันเดี๋ยวค่อยไปขยายความกันนะครับผม แต่วันนี้ผมพามารีวิวมาชมนะครับ ระบบการทำงานแล้วก็ อ่ารีวิวโดยรอบรถคันนี้เพิ่งต่อมาเสร็จยังไม่นานนะครับ ก็เท่าที่เห็นมาจอดตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม ต่อมาแล้ว ก็คือตอนแรก เขาเชียร์ให้ผมเอานะครับ ให้ผมผ่อนคันนี้ให้ผมดาวน์แล้วผ่อนคันนี้นะครับ แต่ตอนแรกผมก็ว่าจะเอา แต่คิดไปคิดมามันเศรษฐกิจมันยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ เศรษฐกิจมันยังแย่อยู่บวกกับ การเงินเราก็ไม่ค่อยคล่องนะครับ ผมก็เลยว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> นะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวให้ชมนะครับว่า อ่า ระบบมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ ครับภายนอกนะครับโฉมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นสิบสองล้อนะครับสิบสองล้อมาจาก อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ไม่ได้ขยับช่วงไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพาดูช่วง อ่า ข้างหน้าก่อนเนาะ อย่างที่บอกนะครับ หัวเป็นหัวขยันนะครับ เป็นหัวไม่มีแคปนะครับ หัวลีบนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ารถฟรีเครื่องไว้นะครับ เพราะว่า รถจอดนานนะครับ จอดไว้นานมาก อ่า แบต หมดนะครับ <laughs> รถจอดไว้เป็นเดือนเนาะ อ่า ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ยังเป็นแปดน็อตอยู่นะครับ หน้าตาก็ แน่นอนครับ เอส เจ็ดร้อย มันหล่ออยู่แล้วนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเขาหล่ออยู่แล้วนะครับ เนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยหล่อมากเลย นะ ผมก็ชอบนะ สีขาวคลีนๆนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือช่วงหัวเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ดูภายนอกแล้วมาดูช่วงล่างนิดนึงนะครับ ช่วงล่างเป็นแหนบ อันนี้เขาเรียกภาษาเขาเรียกแหนบอะไรผมไม่ทราบนะ แต่มันเป็นสามแผ่นนะครับ สามแผ่นใหญ่นะ แล้วว่า อ่า ช่างเขาเรียกแหนบคันธนูนะครับ แต่ภาษาคนที่เล่นรถเขาเรียกกันว่าแหนบอะไรผมไม่ทราบนะครับ แต่อันนี้ผมพาชมนะครับ เป็นรถที่บิวใหม่นะครับ อันนี้แหนบคานสองก็เหมือนกัน ใช้แหนบตัวเดียวกันนะครับ เหมือนกันเป๊ะ เกียร์ลูกเบลเลอร์เลย เครื่องใหญ่นะครับ คันนี้เครื่องใหญ่ เครื่องสี่ร้อย สี่ร้อยเท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยสิบหรือสี่ร้อยยี่นี่แหละ อันนี้มันคือถังอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะ เนี่ยมีน้ำมันอยู่ น่าจะเกี่ยวกับพวกระบบ อ่า ถุงลมเขาหรือเปล่านะครับ เออ ช่างมันเถอะนะครับ เราก็รีวิวตามที่เรารู้แล้วกันเนาะ <laughs> อันนี้เป็นถังลมนะครับ ถังลมอยู่ข้างล่างประมาณน่าจะสามหรือสี่ลูกนี่แหละ เออ แต่ฝั่งนี้เห็นสองนะครับ เป็นชุดถุงลมนะครับ เพลาข้างเป็นเพลาเล็กนะครับ ตัวนี้เพลาเล็ก เป็นสองเพลาด้วยนะครับ แต่เป็นระบบถุงลม อันนี้เขาต่อชุดท้ายไว้ลากลูกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะลากไหมนะประมาณนี้นะครับ โอ้ย มุดลำบากจังเลย จะจะมุดพาชมก็มุดลำบากลำบาก ถังลม ถังลมใต้ท้องมีสามลูกนะครับ ฝั่งนู้นสอง ฝั่งนี้หนึ่งนะครับ อยู่ใต้ท้องเนี่ย มีสามลูก แล้วก็ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ ก็เป็นรวมทั้งหมดสี่ลูกนะครับ อันนี้เป็นระบบไอเสีย อ่า ระบบไอเสียเขาต่อยังไงผมก็ไม่ทราบนะ ไม่เข้าใจระบบการทำงานเหมือนกัน <laughs> คือเรียกว่าพาชมนะครับ ไม่ใช่ว่ารีวิวเนาะ เรียกว่าพาชมนะครับ เออ ของสวยๆงามๆนะครับ อันนี้เขาต่อกระบะมาให้มันอมล้อนะครับ เพราะมันเป็นระบบถุงลม พอลมหมดหรือว่าปล่อยลมออกอ่ะมันจะเตี้ยกว่านี้นะครับ แล้วกระบะมันจะอมล้อพอดี อันนี้คือลมขึ้นสุดแล้ว แต่มันดูเหมือนเตี้ยๆเนาะ เตี้ยก็ดีนะครับ เวลาแบกกระเบื้องลงเองจะได้ไม่สูงนะครับ เออ ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในนะครับ เป็นยังไง อ่าเขาฟรีเครื่องไว้แอร์เย็นๆเลย ไป ดูสิ โอ้โหหรูหราหมาเห่านะครับ พรมเขาทำใหม่ บันไดสามขั้นเลย เออ อ่ะ ลองขึ้นดูสิ อืมอุ้ยแอร์เย็นมากเลยอ่ะ อืม พวกเบาะพวกพรมนี้น่าจะทำใหม่เนาะ ของเดิมน่าจะเป็น เป็นพรมธรรมดา ฮะฮะนะฮะนะ นั่งปุ๊บ มันก็คำนวณน้ำหนักให้เราเลยนะ ขึ้นมาในรถแล้ว โอ้ เย็นคนละเรื่องกันเลย อ่ะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต อ่า เออ มันก็เข้ามานั่งแล้วมันก็กว้างอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ชมภายในกันชัดๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซีรีส์เจ็ดผมก็ไม่เคยขับ เคยครั้งหนึ่งก็คันที่ไปขับอยู่เพชรบูรณ์ ก็ไปเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นนะครับ ก็เขาก็ไม่ให้ขับนะครับ <laughs> เออ มา เดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะครับ ว่าภายในเป็นยังไงระบบเกียร์อะไรใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาชมจุใจเลยวันนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ เป็นหัวขยัน เบาะซ้ายก็ คือไอ้ชุดนี้เขาน่าจะหุ้มมาใหม่แหละทำมาใหม่นะครับ เป็นชุดปูมาใหม่ ของเดิมน่าจะเป็นพรมไอ้นี่เฉยๆนะครับ แต่สวยนะครับ พรมไม่สกปรกเลย หัวสวยมากนะครับ ไม่ช้ำนะครับ หัวนี้ดูแล้วไม่ช้ำเลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องเก็บของ นี่ โอ้ย มีรีโมท มีอะไรด้วยนะครับ อันนี้เปิดได้ไหม อันนี้ก็เปิดได้ เอ้า อันนี้มี control พวกถุงลมใช่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นพวกถุงลมนะครับ ใช่ไหม เนี่ย ยกลมขึ้น ยกเอาลมลงอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ ผมไม่ ไม่ ไม่ไอ้นี่แล้วกัน เออ เดี๋ยวเจ้าของรถเขาว่านะครับ <laughs> อันนี้ก็ อันนี้อะไรอ่ะ ปล่อยลมเหรอ หรืออะไร เราก็อ่านไม่ออก อ่านออกแต่ off นะครับ set อันนี้พวกระบบนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ไม่กล้ากด อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นไฟเพดาน ไหนลองกดดูดิ อ่า จริงด้วย ไฟเพดาน อืม นี่วางแก้วนะครับ อืม สวยนะ รถไม่มี ไม่ค่อยมีรอยขีดข่วน ไม่ค่อยอะไรเลย แต่เขาใส่น็อตมาไม่ครบเนี่ย ใส่น็อตมาไม่ครบ อืม สวยนะครับ สวยสวยสวย เกียร์มันชิดขาไปไหม อืม โอเคอยู่นะครับ กว้างดี ถ้าใช้งานบ้านเราจริงๆนะครับ ก็ต้องทำเบาะนอนนะครับ ชุดนี้อาจจะต้องเอาออกเนี่ย เบาะซ้ายเอาออกนะครับ ไอชุดนี้ไว้ได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ทำเบาะขึ้นมาให้เสมอกับชุดนี้นะครับ ทำให้มันกินพื้นที่มานี่เลย เข้ารูปไปนู่นเลยนะครับ ก็บ้านเราน่าจะเป็นการใช้งานแบบนั้น ถามว่านอนสองคนได้ไหม ได้นะ ผมว่าได้นะ เออ มันก็ไม่แคบนะครับ เนี่ย ได้นะ คนหนึ่งก็นอนซีกนี้ แต่คนหนึ่งก็นอนซีกนี้ ถ้าตัวตัวเล็กหน่อยก็นอนสองคนสบาย แต่ถ้าตัวใหญ่อย่างผมอะนอนสองคนกับแม่บ้านก็อาจจะเบียดนิดนึงนะครับ เออ นอนได้นะ ตีเบาะนะครับ ประมาณนี้ครับ ภายใน อ่า พวกประตูซ้าย พวกคอนโซลคอนโซลนะครับ ชุดนั้นมันจะดูเหมือนคล้ายๆ พวกซีรีส์ห้า พวกวิกเตอร์นะครับ อ่า คล้ายๆกันเลย แต่ว่าไอเนี้ยมันจะ จะ อ่า เฉียงออกมานะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของพวกรถรุ่นซีรีส์เจ็ด พวกไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ ส่วนจอนี้เป็นของที่ติดมากับหัวนะครับ อืม หล่อเลย อันนี้ใส่ของได้ อันนี้ก็เหมือนซีรีส์ห้า เหมือนวิกเตอร์นะครับ ทั่วไป โอเค มุมมองกว้างดีนะครับ ดูมุมมอง มุมมองกว้าง มุมมองชัดดี สวยงามนะครับ หน้าปัดก็ขึ้นอะไรไม่รู้อะ แต่น้ำมันมันเตือน <laughs> เออ หน้าปัด เดี๋ยวดูรอบเครื่องสิ ลองเร่งดูหน่อยนะครับ โอ้ เครื่องใหญ่นะครับ อันนี้เครื่องใหญ่ อืม จะได้ลองขับไหม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนนะครับ ว่าเขาให้ผมขับให้ผมไอ้นี่หรือเปล่านะครับ ปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย อืม ระบบอะไร <laughs> เยอะไปหมดเลยนะครับ อืม นี่เปิดได้ อ้าว นี่ใส่ของได้ อันนี้น่าจะทำเป็นแอร์ส่องเข้าไปแล้วก็ให้มันแช่เครื่องดื่มได้เนาะ จะได้เย็นๆ อันนี้ก็เป็นที่แขวนของ อืม ระบบแอร์ก็ถือว่าโอเคนะครับ อืม อืม เกียร์ผมว่ามัน มันสั้นไปนิด แล้วก็ใกล้ตัวไปนิดนึง เกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ อ้าว ทำไมมีแค่เจ็ดเกียร์เองเหรอ เจ็ดเกียร์ ธรรมดา โอ้ โอ้ แต่ว่ามันเป็นเครื่องใหญ่แล้วอะครับ เกียร์ก็น่าจะไม่ไอ้นี่เท่าไหร่เนาะ เพราะกำลังเครื่องมันเหลือเฟือเลยนะครับ กระจกปรับได้ไหม อ้าว ใช้ได้ เออ อันนี้ยังไม่ติดฟิล์มนะครับ ต้องติดฟิล์มหน่อย ร้อนตายเลยแบบนี้ ปัดน้ำฝน ใช้ได้ โอเค อันนี้ช็อป อ่า หึ ทำไมพอกดช็อปแล้วหน้าจอขึ้น ช็อปมีปัญหาหรือเปล่า โอ้ สวยงามเลยนะครับ ระบบไอ้พวกเนี้ย ปุ่มพวกเนี้ยผมจะไม่รีวิวไม่ไอ้นี่แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะเราไม่ทราบนะครับ เออ เราไม่ไม่ทราบนะครับ ก็ลองขยับดูไหม หรือยังไง ต้องไปถามเจ้าของเขาก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมลองแค่ขยับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ให้ให้ให้ชมกันนะครับว่า อ่า มันจะนิ่มนวล มันจะแบบนุ่มขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ เบาะชอบเบาะมากเลยนะครับ เบาะนิ่มมากนะครับ เออ แล้วก็ คือมันมันก็เหมือนรถใหม่อะเนาะนะครับ มันก็เหมือนรถใหม่นะครับ มันน่าจะขับสบายกว่ารถเก่าอยู่แล้วแหละนะครับผม มา เดี๋ยวมาลองกันนะครับ อืม เกียร์ เหยียบคลัตช์ เอ้ย เอ๊ะ ทำไมคลัตช์เหยียบแล้วมันตึกตึกที่เท้า เนี่ย ฟังเสียงนะครับ ทำไมมันทึกทึกที่เท้านะ เนี่ย เนี่ยครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ดู เกียร์ถอย เฮ้ย พอเข้าเกียร์แล้วเสียงรอบเครื่องเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวลองนะ ลองดูไหมหึเอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ ลองดู โอ้โห ไม่นิ่มอ่ะ นิ่มดีอ่ะ รู้เลยว่านิ่มนะครับ อ่ะ เวลาเบรกจะมีเสียงติดๆด้วยนะครับ อุ้ยนิ่มอ่ะ แจ๋วเลย โอ้นิ่มมาก เดี๋ยวหน้าหน่อย โอ้ย มันก็เหมือนรถใหม่แล้วเนาะ โอเคเลยนะครับนี่ อืม ใช้ได้เลย พอแล้วนะครับ ก็ไม่ ไม่กล้าขับของเขาเยอะนะครับ รถใหม่ยังไม่ได้วิ่งงานเลย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรีวิว รีวิวให้ชมนะครับ พาชมคร่าวๆแค่นี้พอนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ